การอนุรักษ์ขันโตก ถ่ายทอดวิธีการทำขันโตก และการใช้งานให้แก่คนรุ่นใหม่ บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ และความสำคัญขั้นตอนการทำขันโตก เพื่อให้ข้อมูลถูกส่งต่อ สนับสนุนช่างฝีมือ ส่งเสริมช่างฝีมือ จากการทำขันโตกแบบดั้งเดิม โดยใช้ไม้หรือวัสดุธรรมชาติ สนับสนุนช่างฝีมือโดยพื้นที่จำหน่าย ผ่านทางออนไลน์ หรือตลาดวัฒนธรรม
การบูรณาการกับกิจกรรมในปัจจุบัน ใช้ขันโตกในงานเลี้ยงสำคัญ เช่น งานแต่งงาน งานบุญ หรืองานแสดงวัฒนธรรม จัดกิจกรรมขันโตกและแสดงพื้นบ้านที่ใช้ขันโตกเป็นส่วนหนึ่งของงาน การปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัย ประยุกต์ขันโตกให้มีดีไซน์ที่ทันสมัยเพื่อดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในการผลิตเพื่อสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน
ขันโตกเป็นภาชนะที่มีลักษณะเป็นถาดกลม มีขาตั้ง เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมภาคเหนือ มักทำจากไม้หรือวัสดุพื้นบ้าน เช่น ไม้ไผ่สานแล้วลงรักปิดทองหรือเคลือบเงา ขันโตกมักใช้ในโอกาสสำคัญ เช่น งานเลี้ยงหรืองานพิธีต่างๆ โดยเฉพาะในประเพณีของชาวล้านนา อาหารจะถูกจัดวางบนขันโตก และผู้ร่วมงานจะนั่งล้อมรอบกันเพื่อรับประทานอาหารอย่างความกันเอง บรรยากาศมักเต็มไปด้วยความอบอุ่น อาหารในขันโตก ยกตัวอย่างเช่น น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว แคบหมู ข้าวเหนียวค่ะ
ใช้สำหรับวางอาหารหรือเสิร์ฟอาหาร หรือใช้ในชีวิตประจำวัน วิธีการใช้ขันโตก 1. ควรเลือกใช้ขันโตกที่เหมาะสม 2. ทำความสะอาดขันโตกก่อนรับประทานอาหาร 3. จัดวางจานและถ้วยใส่อาหารบนขันโตก ส่วนมากจะใส่ของคาวและของหวาน 4. การเสิร์ฟขันโตกควรวางไว้บนพื้นหรือบนเสื่อ เสิร์ฟพร้อมช้อนและส้อม 5. การนั่งรับประทานจะนั่งล้อมรอบขันโตก 6. มารยาทการใช้ขันโตกจะรับประทานอาหารอย่างสุภาพเคารพผู้อื่นในวงขันโตก 7. การทำความสะอาดขันโตก จะนำจานและถ้วยออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยและตากไว้ให้แห้ง
โตกนับว่าเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวล้านนา ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ของคนในอดีต โดยแสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถในนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์และออกแบบที่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ดังนี้ 1. การออกแบบที่ตอบโจทย์วิถีชีวิต 2. การใช้ทรัพยากรท้องถิ่น 3. สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมร่วมกัน 4. ศิลปะและงานฝีมือ 5. การส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ความเป็นมาของขันโตก เริ่มแรกชาวเหนือมักนิยมกินข้าวบนพื้น ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินที่สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่การวางบนพื้นโดยตรงอาจไม่เหมาะนัก ดังนั้นชาวล้านนาจึงคิดขันโตกขึ้นมาเพื่อความสะดวกในการกิน โดยนำขันโตกหรือโตก ภาษาเหนือแปลว่าภาชนะสำหรับใส่อาหาร ทำด้วยไม้ มีลักษณะกลมเหมือนถาด มีขาสูง มาทำหน้าที่คล้ายๆโต๊ะอาหาร จัดวางอาหารหลายๆอย่างลงไปให้ดูน่ากิน และพออิ่มหนำจากมื้อเย็นเรียบร้อย ก็ยกขันโตกไปเก็บล้าง ประหยัดเวลาและสะดวกมากขึ้น ทั้งนี้ขันโตกแต่ละบ้านแต่ละฐานะก็ต่างกันไป หากเป็นผู้มีฐานะอาจจะดัดแปลงทำด้วยเงิน ทอง หรือลงปิดทองเพื่อความสวยงาม และนำขันโตกออกมาใช้เพื่อต้อนรับแขกที่มาเยือน เนื่องจากการจัดอาหารหลายประเภทดูสิ้นเปลืองเกินหากจะจัดสำรับใหญ่ในทุกวัน ประเพณีขันโตกของชาวล้านนานั้นไม่มีระบุเวลาที่เกิดประเพณีขึ้นมาตั้งเป็นครั้งแรก เพียงแต่สันนิษฐานกันไปว่าอาจมีมาเนิ่นนานแล้ว และเกือบสูญหายไปคราวหนึ่ง หากใน พ.ศ. 2496 นายไกรศรี นิมมานเหมินท์ นายธนาคารและนักธุรกิจของเมืองเหนือไม่นำประเพณีขันโตกมาเลี้ยงส่งแขกผู้ใหญ่และชาวต่างชาติ เพื่อส่งความประทับใจมาอีกครั้ง และในครั้งนั้นเอง ชาวล้านนาก็ยึดถือประเพณีขันโตกมาเป็นประเพณีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนตั้งแต่บัดนั้น
มารยาทการกินอาหารในสำรับขันโตก ซึ่งสืบต่อกันมาเพราะนั่งล้อมวงกันทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ดังนั้นผู้ใหญ่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็ก ผู้ใหญ่ใช้โอกาสขณะกินข้าวเพื่อสอนมารยาทและข้อห้ามในการกินข้าวสำรับขันโตกแก่เด็กๆ วิธีการนั่งกินมีหลายวิธีคือ นั่งขดถวาย คือการนั่งขัดสมาธิ นั่งม่อแม่ เป็นการนั่งพับเพียบที่สุภาพสำหรับผู้หญิง นั่งขดถวายคือการนั่งที่สุภาพสำหรับผู้ชาย การนั่งม่อแม่ผู้ชายจะนั่งก็ต่อเมื่อ ต้องเข้าเฝ้า หรืออะไรที่เป็นการทำให้สุภาพเรียบร้อยมากขึ้น นั่งหย่องเขาะคือการนั่งยองๆสำหรับผู้ชายหรือเด็กผู้ชายนั่ง นั่งโปกหัวเข่าหรือนั่งชันหัวเข่า คือการนั่งชันหัวเข่าสำหรับผู้หญิงเพื่อที่จะไม่เมื่อยมากขึ้น นั่งเหยียดแข้งคือผู้สูงอายุนั่งในท่านี้ เพราะมีอาการปวดเมื่อยในร่างกาย ข้อห้ามที่ไม่ควรทำขณะกินอาหารในขันโตก ไม่ถ่มน้ำลายหรือคายอาหารในขณะกินอาหาร ไม่พูดถึงสิ่งที่น่ารังเกียจระหว่างกินอาหาร ไม่หยอกล้อ หัวเราะ หรือทะเลาะกันระหว่างกินอาหาร ไม่พูดมาก ไม่ควรเคาะช้อนหรือทำให้เกิดเสียงดัง ไม่ใช้ช้อนคนแกงจนล้นถ้วยหรือหกออกมา ไม่กินขบจกลง คือคดข้าวตักกินเฉพาะตรงกลาง ไม่ใช้ปากเล็มข้าว เมื่ออิ่มไม่บ่นว่าคัดท้องหรือกัดต๊อง ถือเป็นคนโง่ไม่รู้จักประมาณตน
การกินอาหารขันโตกเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวได้ร่วมกินอาหารกันอย่างพร้อมหน้า การทานอาหารที่เรียบง่ายใกล้ชิดสนิทสนมเป็นความงดงามของวิถีชีวิตชาวล้านนา